เปิดดิ ใส่หน่อยนึง ระวังโดน พอ ปิดฝา เอาไว้ที่เดิม นี่
ไหนมันแตกตรงไหนไม่เห็นแตก
นี่ทำงี้ เบาไฟ หอมยัง อ่ะคั่วให้หอม โอเค ใส่หมู จับแต่อันนี้ข้างนึง เอออ่ะคน <coughs> นี่ครับ ต่อมา ซีอิ๊วดำหน่อยนึง เปิดฝา
ตรงไหน
อืม
เจ็บ ยังไง
เยอะไป พอพอพอเดี๋ยวดำ ไปไว้นี่เลยทิ้งก่อนอย่าปิดอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวมันกระเด็น
จะเยอะ อ่ะ
ตกลงใครทำ
หนู
อุ้ยน้อยไป ไหน โอ้โห
ใช่ปะ
ไม่ได้ใส่อีก เอาใส่ไปเลย ใส่หมูไม่ใส่ตะหลิว เดี๋ยวไม่เสร็จวันเนี้ย ให้ทั่วหมูเออใส่ไป ปิดฝา
ไปละ อ่ะ
อืมน้ำตาลด้วย
ทำไม
ตัดเค็ม
ตอนแรก
นั่นแหละหมดนั่นแหละ พอปิดฝา นี่นะครับ ฝีมือกัปตัน
มาดูกันว่าจะอร่อยไหม
นั่นน่ะติจะอร่อยไหม <laughs> ไม่คนสักทีหม้อแห้งแล้ว ทำหน้าใหม่ดิ เอ๊ะ อ่ะ เพิ่มไฟหน่อยนึง เออพอหุงเพิ่มเยอะไป อ่ะ เตรียมใส่กะเพรา
น้ำอ่ะ
น้ำไม่ต้องเอาใส่หยิบแต่ใบใส่ ใส่เร็วๆสิ กำน้ำออกเลยดิ จับเต็มมือเลย แล้วก็กำบิด
ไม่ถูกละใส่ไปเถอะ
เดี๋ยวน้ำหกใส่นะ เออ นั่นแหละ ใส่ไป เออรีบๆคนเร็วๆ ให้ใบกะเพรามันยุบ โอเค เบาแก๊สได้ ให้กะเพรามันยุบลง มันยังไม่ยุบเลย เอาตะหลิวฝั่งนึงพลิกดาบมันหน่อย เออ โอ้ย <laughs> ยุบยังนี่ฝั่งนี้ยังไม่ยุบเลยนี่ อ่ะปิดแก๊ส ไปเอาจารย์มา